ลูกไม่ยอมเคี้ยวเลยอายุ3ขวบคุณนุ้ย ค่ะเราต้องมาดูว่ากล้ามเนื้อบริเวณปากน้องเป็นยังไงนะคะอาจจะกล้ามเนื้อบริเวณปากไม่แข็งแรงแล้วก็ระคายเคืองง่ายนะคะ ภายในปากระคายเคืองง่ายนะคะเรา ครูก็แนะนำให้นวดบริเวณกล้ามเนื้อก่อนให้ลองของใหม่ๆของทานนะคะให้ลองของใหม่ๆเรื่อยๆนะคะบางทีก็จะมีเรื่องกลิ่นด้วยเนาะเรื่องกลิ่นเรื่องความ แข็งอ่อนของอาหารนะคะหรือว่าเรื่องชอบไม่ชอบเข้ามาอีกนะคะก็ ฝึก นวดบริเวณกล้ามเนื้อบริเวณปากด้วยนะคะอย่างนี้นะคะสมมุตินะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1อย่างนี้อ่ะ1 2 3 4 5นะคะบริเวณนี้ค่ะเป็นพื้นที่สำคัญนะคะที่จะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณปากน้องแข็งแรงมากขึ้นนะคะแล้วก็ด้านในก็ใช้นิ้วมือก็ได้ค่ะล้างมือให้สะอาดนะคะแล้วก็ไปนวดให้นะคะนวดบริเวณข้างแก้มสองข้างแล้วก็เหงือกบนเหงือกล่างแล้วก็ลิ้นนะคะ สนุก อย่าลืมว่ามันต้องสนุก แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นพวกขนมใช่ไหมคะพวกขนมต่างๆนะคะ พวกขนมต่างๆก็จะมีอะไรล่ะเทคนิคอย่างเช่นนะคะเอาลูกอมอมยิ้มนะคะเป็นกลมๆมีก้านใช่ไหมคะแล้วก็มานวด ภายในข้างแก้มให้นะคะข้างแก้มนวดลิ้นให้นะคะให้เขาสนุกแล้วก็ มีรสหวานนิดหน่อยอย่างเงี้ยก็พอช่วยได้นะคะแล้วก็ถ้าเสร็จแล้วก็ไปบ้วนปากแปรงฟันซะนะคะแล้วก็แปรงสีฟันไฟฟ้านะคะก็มานวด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 เสริมให้นะคะการรับประทานก็จะดีขึ้นแต่ว่าการทำแบบนี้ก็ต้องทำสม่ำเสมอนะคะสม่ำเสมอหน่อยแล้วก็ อาหารก็ลองเปลี่ยนดูนะคะบางทีมันก็จะไปเกี่ยวกับรสชาติของอาหารด้วยนะคะ
Okay, okay, okay.